ความยากของเคสก็คือไม่ได้บอกพิกัดไง ไม่มีใครมาบอกกู้ภัยสักทีมเลยว่าตรงไหนพิกัดสำคัญมาก
ตรงไหน
แล้วก็คือเขาต้องให้ข้อมูลที่ที่แน่นอนนะคะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นมันก็เป็นภาพอย่างที่เห็นอะกู้ภัยนักประดาน้ำอะไรทุกอย่างกินนอนกันอยู่ตรงนั้นอะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะชื่อของพี่ต่ายเนี่ยปรากฏอยู่ในฟีดข่าว
ใช่ ค่ะบ่อย
อืม
เนื่องจาก
เลยล่ะค่ะ
เนื่องจากได้เข้าไปช่วยในเคสสำคัญมา
เคสล่าสุดเนาะ
ลงพื้นที่ด้วย
ด้วย ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ลงพื้นที่
ค่ะ
ช่วยในการเอ่อค้นหา
ค่ะ
ร่างของน้องแตงโม
น้องแตงโม
ค่ะ
ใช่
พี่ต่ายเล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าบรรยากาศวันนั้นมันเป็นยังไง
เอ่อคือจริงๆแล้วต่ายเนี่ยทราบตอนตีหนึ่งตีหนึ่งกว่าแล้ว
ค่ะ
พอไปถึงที่นู่นเนี่ยก็เราจะรู้แล้วแหละว่าจะต้องทำอะไรบ้างคืออยู่จุดไหนหรืออะไรช่วยอะไรตรงไหนได้บ้างอะไร
ค่ะ ค่ะ
อือ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ฮึ
ค่ะ
พอไปถึงปุ๊บเนี่ยจำได้ว่าแบบเขาก็กำลังค้นหาแล้วก็วางวางแผนกันนะคะทีมทีมประดาน้ำเนี่ยส่วนเราเนี่ยไปซื้อข้าว
โอ้โฮ
อือฮึ
อาอาสาที่ร่วมอ่ะ
อือ
ค่ะ
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็พาไปตระเวนหาข้าวมัน
ฮึ
ค่ะ
ตีสองกว่าแล้วตอนนั้นภาพที่ต่ายจำได้เนี่ยคือเราหยุดการดำน้ำเนี่ยน้อยมากคือแป๊บเปลี่ยนตลอด
คือมีการเปลี่ยนสลับกันตลอด
และเนี่ยก็อยู่กับเขาตลอด
อือฮึ ค่ะ
อืม
เห็นตลอดเลยว่าคนนี้ดำลงไปดำลงไปแล้วเราเห็นน้ำเราเห็นแบบคือในน้ำมันมันโทษนะคะมันสกปรกอ่ะ
คลื่นน้ำอืม มันขุ่นใช่
ค่ะอืม
มัน ส อือฮึ ๆ
อืมเออ
วันนั้นใช้จำนวนกู้ภัยจากทุกทีมที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณกี่คนคะพี่ต่าย
โอ้โหเป็นร้อยค่ะหมายถึงว่าเฉพาะกลางวันลงเรือก็เป็นร้อยเป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อยใช่ไหมคะ ก็คือในทุกจุดเลย
สลับกัน เจ็ตสกีอีกเฉพาะบนเฉพาะบนเรือประมาณห้าสิบหรืออะไรเงี้ยแล้วก็สลับกัน
วันนั้น โอ้โฮ
แล้วก็สลับมันมีเรือเรือแบบหลายลำใช่ไหมก็
ค่ะ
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 คือแบ่งแบ่งกันไปแบบสองฟากหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพื่อให้การค้นหาเป็นไปได้เร็วที่สุด
ใช่อันนี้ก็แบบทั้งเรือทั้งเจ็ตสกีเรามีความรู้สึกว่าอยากให้เคสอย่างเงี้ยเป็นเคสสุดท้าย
อืม
เคสตัวอย่างกับการที่แบบโทรแล้วไม่บอกพิกัดที่แน่นอนหรือข้อมูลที่ที่เป็นความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
มันก็จะทำให้แบบการทำงานของกู้ภัยยากขึ้น